นี่ผมต้องคุยอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเออโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอก XZeet สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นเอซ่าจีบสาวนะครับถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยครับไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมน่ารักจัง
เอ้ยอย่าเขิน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 
ทำไมน่ารัก ทำไมน่ารักจัง
อย่าเขินอย่า
อย่าเขินนะ
เออ
เขินไปแล้ว
ก็พี่ก็น่ารักนะครับเนี่ย
น่ารักจริงๆน่ารักจักๆใช่ไหมล่ะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุ16ครับ16
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมเรียกพี่ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นพี่
เอาก็ส่วนใหญ่เจอพี่ส่วนใหญ่เจอคนอายุเยอะกว่าไง
กระบอกน้ำให้
แต่ส่วนใหญ่คนก็จะทักผิดว่าเราอ่ะเป็นพี่
เออใช่ผมคิดว่าน้องค่ะเป็นพี่
ใช่คิดว่าผมเป็นพี่โอ้โหหน้าแบบนี้แก่เกินไป อะไรนะครับ
คิดว่าน่าจะประมาณ20 22
<laughs> ตาย อันนี้น้องเหรอครับน้องหรือลูก
ว่าน้อง
น้อง โอเค
ลูกชายลูกชาย
เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะน้องน่ารักอ่ะจองไว้ก่อนได้ไหม
จองเหรอจองได้นะต้องไปถามแม่เขาก่อน
จองไว้ก่อน เผื่อโตไงเผื่อโต
โอ้โหหน้าเบอร์แบบหน้า
คุณผู้หญิงนะไม่ใช่คุณผู้ชาย
เหรอไม่รู้คนผู้ชายก็ชอบน้องนะ
เอาเดี๋ยว
เอ้ย เสื้อเหลืองเหมือนกันด้วย
เฮ้ย นัดกันใส่มาหรือเปล่าเนี่ย
คู่กันหรือเปล่า อยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว
เหรอ
อ้าว ไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย ดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไม่ทำอะไรครับ
เอาไม่ทำ ไม่น่าถามเลยกู พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่เอ๋ยครับ
พี่เอ๋ย เอ๋ย ผมเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์อ๋อผมคนบนฟ้านะฮะ
นครสวรรค์
ไม่เป็นคนเหนือ <laughs>
เล่ไรตู้ก่อน
พี่มีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ
โสดครับ
โอ้โสด ไม่หมายถึงพัดลมอะครับมีพัดลม เปล่าหยอกหยอกหยอกนี่ไงไม่มีแฟนเดี๋ยวเอาผมไปเติมเต็มที่ว่าได้
ไอ้ยะไอ้ยะ ชื่อน้องอะไรอ่ะ
ชื่อน้องเอครับผมน้องเอ
เจวิน้องเอ
ครับผม
กี่ปีแล้วครับ
อายุ20ครับเชื่อไหม
เชื่อ18นะ
เออ16
อีเด็กบ้า
หน้าแก่เกิน แล้วพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
25ครับ
อ๋ออยู่กับใครครับเนี่ย
เหลือบน้อง
อยู่กับน้องไหนไหนอยากเห็นน้องอะอยากเห็นน้อง โอ้เอาน้องมาคุยด้วยดิ
แล้ว น้องมันมีแฟนแล้วมันไม่คุย
เอา จบเลยจบเลย
อย่าไปเลยนอนนี่เลย นอนนี่เลย
นอนนี่แหละ
เออนอนนี่เลย
ไปแล้วครับไปละสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม <laughs> อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหมิงเธอชื่ออะไร
มิ้ง ผมชื่อมอน <laughs> หยอกหยอกชื่อเอกครับชื่อเอกชื่อเอกชื่อเอก
อ๋อ
อ่า แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดือนหน้า22แหละ
โอ้ผมอีก2-3 เดือนก็17ครับผม โอ้โหอายุเราห่างกันเยอะจังเลย อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
อือฮึ ประมาณนั้นเนี่ย
มีแฟนยังเนี่ยโอ้โหน่ารักขนาดนี้ไม่รอดแล้วมั้ง
ไม่มีอ่ะไม่จำเป็นต้องมีไหม
เอ้ย รอเจอผมใช่ป่ะ
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่รอเจอผมใช่ไหม
น่าจะมีแฟนแล้วมั้งน่ะ
ใคร
เออ
โอ้โหหน้าตาแบบนี้ไม่มีใครเอาหรอก
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
อย่าอย่าอย่าพี่สวยแล้วเนี่ยโอ้โห
โหถ้าโสดก็ดีดิ
เป็นคนอวบๆใช่ป่ะ เออนั่นแหละสเปคชายไทย
สเปคใช่ใช่ ชายไทยเขาชอบพุ่งผอมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตแล้วยุคนี้เขาฮิตแบบเต็มไม้เต็มมือ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ พี่พอจะว่าไหมครับเดี๋ยวผม ร้องเพลงให้ฟัง
จัดมาค่ะ
จ้ะ ร้องไม่เพราะห้ามว่ากันเนาะ
อือฮึ
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
ยิ้มอะไรอ่ะ
มันพยายามตามรักสามชายแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตา ทรงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวันที่เกิดเกินน้ำตาใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เอาจบเพลงไหม เอาจบเพลงไหม อ้าว
จำมาจำมา
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำลายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายเธอปากเธอ ปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เหลียวแล ปล่อยฉันเคยตื่นเต้น และฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ คือน้ำลายกับคำรักที่กล่าวไว้ว่า รักก็คือรัก หลงก็คือหลง สุดท้ายชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวันที่เกิด เดินน้ำตาใจสลายแหลกลงไป ใต้ทะเล
พอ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 
พอปะพอปะให้กี่คะแนนเต็ม10
ให้10 คะแนนเลยอ่ะ
อืม10คะแนนเลยด้วย โอเค งั้นผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเนย
เนยเนยเนย
เนย
แมนแมน
ว้า
อ่านี่คนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สอง อุบลเลยอ่ะแต่ว่า
อ๋อคนจังหวัดอุบล
จะไป
อันนี้กินอะไรกันครับเนี่ยกินอะไรกัน
อ๋อกินใจคุณอยู่ค่ะ
กินอะไรนะครับ
กินใจเธออยู่ค่ะ
กินใจเธออยู่ โอ้ขอโทษทีพอดีใจไม่ได้อยู่ที่เราแล้วนะใจเราอยู่ที่แฟนเราอะ ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
อะไรนะคะ
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
ไม่ได้ยินนะทำอะไรอ่ะ
เสียงใจที่เต้นของผมไหมครับ
โอ้โห
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
คิดนานปะ
โอ้คิดนานมากเลยนะเมื่อกี้โอ้โหคิดมาตั้งแต่เริ่มเล่นเลยแหละ
อยู่จังหวัดไหนอยู่ไหนอ่ะ
เอาผมอยู่บนฟ้าครับผม
โอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ย ต่อยเปล่า ต่อยเปล่าต่อยเปล่าเราอะ
ได้หมด
ถ้าปัดอะต่อยต่อยแน่ต่อยแน่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ชื่อแอนชื่อแอน
อ๋อชื่อแอน อายุเท่าไหร่ครับพี่
พี่อ่ะ17
เอ้ยเนี่ยพี่เนี่ยโอ้โหผม16อยู่เลย ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ <laughs> ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ เอาจริง16อยู่
โอเคโอเค
เออ หน้าตาก็ออกจะ16ใช่ปะ
อืม16
อืมใช่ไหมนั่นแหละมาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังฟังปะ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังอยู่
ทุกครั้งที่ดาวตกฉันเฝ้าแต่อธิษฐาน ให้ในทุกๆวันเธอคิดถึงฉัน เหมือนเคย ทุกครั้งที่ดาวตกฉันเฝ้าแต่อธิษฐาน ให้ในทุกๆวันเธอคิดถึงฉัน ก็พอ มันก็คงจะดี ถ้าหากว่าเธอมีใจ คิดยังไงบอกเธออย่าปล่อยให้ฉันต้องคิดไปไกล เป็นแค่เพียงผู้ชายที่อาจจะดูไม่ดีแต่ก็รักเพียงเธอแต่ต้องผิดหวังทุกทีทำได้แค่ขอดาวให้เธอรู้สึกเหมือนฉัน แต่เรื่องของเรามันยังอยู่ห่างกัน เธอกับฉันมันยังไร้วี่แววที่จะกลับมารักกันเธอบอกว่ามันไม่แน่ Can't I mean Baby girl I need you ทำได้เพียงแค่คิดถึงแม้ว่าเธอจะคุยกับเขาอยู่ เธอคิดไงเธอช่วยบอกฉันที่ก็เพราะว่า I don't know ก็ได้แต่พบขอแล้วทั้งปีทุกครั้งที่ดาวตกฉันเฝ้าแต่อธิษฐาน ให้ในทุกๆวันเธอคิดถึงฉัน เหมือนกัน ทุกครั้งที่ดาวตกฉันเฝ้าแต่อธิษฐาน ให้ในทุกๆวันเธอคิด เธอมีแต่ฉัน ก็พอ ช่วยลงมาฉันนะจะดวงดาวฉันขอวอนสัญญาว่าเธอไม่ขอแหวนเพชรหรือแหวนทอง ต้องการเพียงรักจึงจะยิงที่ข้ามาปองและฉันต้องทำเช่นไรถึงจะได้เธอมาครอบครอง รู้ฉันรู้ว่าเราเลิกกันแล้วเขาก็ดูแลเธอคอย take care ยอมรับกันต้องคอยจะทำความพ่ายแพ้ดาวตกเมื่อไรน้ำตาเริ่มไหลให้อ่อนแอ เขาบอกว่ารักไม่มีผลมันทำคนน้ำตาบอกความรักไม่มีจดหมายและมีเส้นใจไม่คอยบอกความรักที่ฉันให้เธอจะสัมผัสได้เหมือนสายหมอกจูบแรกของเราวันนั้นในคืนที่ฉันเห็นดาวตกดาวตกฉันเฝ้าแต่อธิษฐาน ให้ในทุกๆวันเธอมีแต่ฉัน เหมือนเคย ทุกครั้งที่ดาวตกฉันเฝ้าแต่อธิษฐาน ให้ในทุกๆวันเธอคิดถึงฉัน ก็พอ
หาดีอ่ะ
พอดิ พอดิ เอาปัดเฉย ดีครับวันนี้คุณอยู่กับรายการคลื่นเสียงวิทยุช่อง XZEET กิก
ชื่ออะไรวะ
อย่าเพิ่งปัดอย่าเพิ่งปัดนะอย่าเพิ่งปัดอันนี้เป็น ช่วงใหม่ของรายการเรา ร้องเพลงให้โดยไม่ต้องขอ
รายการชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งปัดดิ ร้องเพลงให้โดยไม่ต้องขอไง ฟังปะ
รายการนี้ยังรุ่งอยู่อีกเหรอ
ฮะ
ยังรุ่งอยู่อีกเหรอเนี่ยรายการเนี้ย
รุ่งดีโอ้โห เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
อะไรอ่ะ
เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
ไม่รู้
ไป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 มันต้องยังไงวะ
พยายามทำอะไรอยู่
อ่าไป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 
อะไรวะ
คำว่าเรา มันจะลงไปนานก็รู้ฉันต้องอยู่
เศร้าเศร้าเกินเศร้า
เอาเศร้าเหรอเปลี่ยนเพลงดีกว่านะเปลี่ยนเพลง
มาก
เธอ ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอแต่ไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอ
กลัวความสูง
ฮะอะไรนะ
กลัวความสูงไม่อยากลอย
เอาโอเคโอเคฉันจะพาเธอจมไปในหัวใจเลย
ว่ายน้ำ
เอามันไปไหนแล้วอะ
ไม่เป็นไรแล้ว กักตัวอยู่ในบ้านติดโควิด
มาขังตัวอยู่ในใจผมมา รับรองปลอดจากโควิด ลองคิดถึงดูสักครั้งจะเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนู บ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมเธออะไรสายหัวนี่คือยังไม่มีใช่ไหม เอา
กลายเป็นโรคจิต
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก ฉันตั้งรักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว
ไม่ทัน
รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ร้องเพลงจีบผู้หญิงทุกคนแน่เลยเราอะ
อย่าทำ อะไรนะ
ร้องเพลงจีบผู้หญิงทุกคนแน่เลยเราอะ
โอ้โหเพิ่งเจอพี่คนแรกเลยเนี่ย
ใช่เปล่า
อืมจริง
เรียกพี่เลยเหรอ
ใช่
อายุ16เองนะ
อ้าวใช่เหรอ เฮ้ยเท่ากัน
จริง ใช่ที่ไหน
จนเป็น
ใช่เปล่า
อ้าวใช่น่ะอยู่ม.4จะขึ้นม.5ใช่ปะ
อุ้ย อุ้ยเฮ้ยจะรุ่นเดียวกันที
อะไร เออก็บอกอยู่รุ่นเดียวกันเออแต่หน้าเธอเหมือนคนอยู่มหาลัยแล้วอะ
แสดงว่าหน้าเราแก่ใช่ปะ
ไม่แบบสวยไงน่ารักสวยนึกว่าอยู่มหาลัยแล้ว
ขอบคุณค่ะเอาอะไรไป
เอาอะไรบ้างปะ
เอาอะไรสิ
นี่ไง
แกว่า
โอ้โห เดี๋ยวนะ โอเค
คนชอบเพชร
แล้วมีแฟนยังเนี่ย ไม่มีแฟนเหรอทำไมถึงไม่มีอ่ะ
ใช่ เพิ่งเลิกกันไปไม่กี่เดือนนี้เอง
เฮ้ยเลิกเพราะอะไรไหนมาปรึกษาปัญหาชีวิตเดี๋ยวเป็นคนคลี่คลายให้เอง
เราหมดรักเฉย
เธอทำไมเธอช่วยยังเลยอ่ะ เธอทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ
ๆก็ไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนหรอก ก็ขึ้นอยู่กับว่าพฤติกรรมของอีกฝ่ายมันเป็นยังไง
อ๋อ
มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่มันไม่เหมือนเดิมไง
อ๋อ อ๋อมันไม่เหมือนเดิม จำไว้นะครับ นะ
กับเพื่อนได้ปะเนี่ย
แอดเพื่อนเหรอโอ้ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนนะดิ อยากเป็นพี่น้อง
ได้เป็นพี่น้อง
<laughs> add ได้ add ได้
โอเค ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออ๋อผมชื่อที่รักครับผมเรียกได้
ชื่ออะไร
ชื่อที่รักไหนลองเรียกดิ
ชื่อนัท
ที่รัก
ฮะ
ชื่อที่รัก
ชื่อที่รัก
ที่รักที่รัก
ทำไมต้องที่รัก
ก็ชื่อไงชื่อ
ใช่เหรอวะ
เอ้าใช่ไหนไหนลองเรียกดิลองเรียกดิ
ที่รัก
ครับว่าไงครับ
อื้อหือ
เอาก็เรียกชื่อไงก็ต้องตอบอ่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
ผมมั่นใจไม่ใช่ชื่อนี้แน่
ใช่ทำไมไม่ใช่อ่ะ โอเคโอเคไปแล้วนะเดี๋ยวที่รักจะไปหาสาวต่อแล้ว
ๆจ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ยเคยเจอกันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเคยเจอกันหรือเปล่าเนี่ย
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงแล้วน้องมันเองมันแล้วลองปองแปงน้องนั่ง <laughs> อะไรครับอะไร
ไม่ใช่ แต่เขาร้องเพลงเฉยเจออะไรอ่ะ
ครับเขาเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมเขินนะเนี่ยอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
ฮะ
เขินนะเนี่ยอยู่กันกี่คน
อยู่เป็นร้อยอ่ะ
โอ้โห นี่ผมต้องคุยอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อโอเค พี่ชื่ออะไรกันครับเนี่ยชื่ออะไรกันครับ แม่แอบหนีมาเล่นแอบหนีมาเล่นเนี่ยพนักงานเซเว่นใช่ไหม แอบหนีมาเล่นแล้วเนี่ย อ๋อเลิกงานใช่เปล่าอย่าให้รู้นะว่าเจ้านายเป็นใคร อัดไว้แล้วเนี่ยอัดไว้แล้วอัดไว้แล้ว
เอาแล้วเมื่อไหร่จะร้องล่ะ เอาเราฟังเพลงอยู่
ลองคิดถึงหนูสักครั้งเธอเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนู บ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมเธอพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ชิยิ้มหนูก็ละลาย ทั้งหัวใจสตาร์บัคก็ไม่มี ชาชักวันละที พันหาไปไหมคนดีคืนนี้ผมขอสักทีเธอน่ารักคนดี อยู่กับผมนะ baby อยู่กับผมถึงตอนเช้าคืนนี้ผมขอนะชาตรี ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M มา ช้าช้าให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาและขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นจะไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M ยาวช้าๆให้เป็นรูป ตัว รักก็คือรักหลงก็คือหลงแต่แถมชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดเธอน้ำตาใจสลายแตกลงไปตาสลาย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว อันนี้ชื่อ
พอแล้วจ้า
อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
ให้เรา
20
อุ้ยทำไมรู้ทำไมรู้
ใช่ปะ
ใช่
แล้ว
อะไรเท่าไหร่
ผมเหรอ ผมอายุ16เองครับ
จริงเหรอ
อ่า
ใช่เหรอใช่เหรอ
ทำไมเหรอ
ตาไม่ใช่ไม่ใช่เหรอจริงเหรออายุ16จริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ย
อ่ะแล้วนี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ระยองค่ะ
อยู่ระยองอ๋อ ผมอยู่ระนอง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมอยู่เชียงรายครับอยู่เชียงราย
เล่นมุกเหรอเนี่ยเล่นมุกเหรอเนี่ยมุกหรืออะไรเนี่ย
อยู่เชียงรายอยู่เชียงราย
อยู่อะไรนะ
เชียงรายครับเชียงราย
โอ้ยหนุ่มเหนือเหรอ
ครับผม
อ่า
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเนี่ยมาเจอพวกพี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ความรู้สึกดีๆให้พวกพี่ไปหมดแล้วอะ ตลกว่ะเออ
พวกกำเมืองให้ฟังหน่อยสิ
อู้บ่เป็นอู้จะได้
โอ้ เอานะ
กินข้าวแล้วยังครับเนี่ยกินข้าวแล้วยัง
ยังจ้า
ยังกันครับ มาเดี๋ยวผมปาไปกิน
ดูเหมือนอยู่ใกล้
บะใจไปกินข้าวนะมากินผมอ่ะบะใจไปกินข้าว
โอ้ย
เข้าใจไหมเนี่ย
อยาก โอ้ย
เจ็บไปทั้งหัวใจโอเคครับงั้นไปละไปละไป เอาสุด ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องเอก XZeet ด้วยครับผม ซีดอะไรขนาดนั้นโอเคงั้น ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับผม อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ใน ตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไหว หัวใจ จงหลับไป ไป เสีย ที มันผิดที่ฉัน เองที่เฝ้ารัก ฉันทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉัน เอง ที่แน่ นะ ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดทั้งที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป